ช่วงที่ผ่านมาปายได้หยุดพักแบบยาวๆ แฟนคลับได้เห็นปายไปพักผ่อนแบบเต็มที่ชาร์จแบต เห็นแล้วก็มีความสุขกับปายไปด้วย หลังจากที่ปายกลับจากทริปเที่ยวแบบยาวๆ ปายได้โพสต์แคปชั่นผ่านทาง เฟซบุ๊ก ว่า เที่ยวเท่ากับรีเซ็ตชีวิต ฟังเสียงของตัวเอง เราฟังเสียงคนอื่นมาเสมอ ว่าเราเป็นแบบนั้นใช้ชีวิตแบบนี้ ทั้งที่บางอย่างเรายังไม่ได้ทำอะไร เสียงของคนอื่นกลบคำพูดของเราเสมอ หาแรงบันดาลใจในวันที่หมดไฟ หมดไฟมันน่ากลัวนะ น่ากลัวจริงๆ หมดไฟก็คงเหมือนการชัตดาวน์ ไม่รู้ว่าจะเปิดติดอีกเมื่อไหร่ แค่ออกเดินทางจะค้นพบสิ่งใหม่ๆเสมอ ไปภูเขาเราเจอความเงียบสงบ ตอนกลางคืนยังแอบกลัวเลย ทำไมความเงียบถึงได้น่ากลัว แต่พอเราได้มองขึ้นไปบนฟ้า เรากลับเห็นดวงดาวที่เต็มท้องฟ้า ดวงดาวโอบกอดพระจันทร์ทั้งที่อยู่ห่างไกลขนาดนั้น แต่ดวงดาวก็ไม่เคยหนีพระจันทร์ไปไหน ความสมบูรณ์แบบมันคงไม่มีจริงหรอก มันคงมีแค่ความสมบูรณ์แบบในแบบของเราเอง ที่ค่อยๆเติมมันลงไป แฮชแท็ก แต่อย่าเทความสมบูรณ์แบบของตัวเองทิ้งนะ Green Tower ซี เอ็น พี ปายปายโอริโอ บอกเลยว่าทุกครั้งที่ปายออกมาโพสต์อะไรในมุมมองเชิงบวก ปายมักจะสร้างพลังงานดีๆให้กับแฟนคลับและทุกคนที่ได้อ่านแคปชั่นของปาย อยากบอกปายว่าดวงดาวไม่เคยหนีพระจันทร์เหมือนที่แฟนคลับไม่เคยหนีปายไปไหนนะคะ ยังคงตั้งใจรักปายเหมือนตอนแรกที่ตั้งใจมารัก รักที่ปายเป็นปาย รักในความธรรมดาและความธรรมชาติของปาย ขอให้ปายมีรอยยิ้มในทุกๆวันนะ เป็นกำลังใจให้ปายในทุกเส้นทางค่ะ